วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านวัลลภ สงวนนาม ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะได้ร่วมติดตาม ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ในโครงการสานฝันการกีฬา สู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยท่านสำรวย ภักดี รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบหก ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบหก ท่านสังกรรักชูชื่น และท่านมานพจุลิวลี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ร่วมต้อนรับและเยี่ยมชมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน แบ่งออกเป็น ห้า ชนิดกีฬา ได้แก่ กีฬาฟุตบอล จำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน กีฬาวอลเลย์บอล จำนวน สี่สิบห้า คน กีฬาตะกร้อ จำนวน สิบสี่ คน กีฬากรีฑา ประเภทลู่และประเภทลาน จำนวน สี่สิบเอ็ด คน และกีฬามวยไทย จำนวน สิบหก คน ซึ่งในโครงการสานฝันการกีฬา สู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ใช้โครงสร้างหลักสูตร แผนการเรียนวิทยาศาสตร์กีฬา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบล็อกคอร์ส โดยแบ่งออกเป็น สาม บล็อก ซึ่งในหนึ่งภาคเรียนมีทั้งหมด ยี่สิบ สัปดาห์ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ดุลยภาพระหว่างเรียน ความยากง่ายของรายวิชาในการจัดการเรียนการสอน ทั้งทางด้านวิชาการ และทักษะกีฬาให้แก่นักเรียน ด้วยความสำเร็จทางด้านวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ Success ทู นักเรียนในโครงการสานฝัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หกสิบสาม คน มีผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดสี่ศูนย์ สามารถเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยของรัฐจำนวน หกสิบ คน คิดเป็นจำนวนร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองสี่ และศึกษาต่อวิชาชีพทหารจำนวน สาม คน คิดเป็นจำนวนร้อยละ สี่จุดเจ็ดหก ทำให้เห็นถึงความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งของโรงเรียนนาทวีวิทยาคม รวมทั้งรางวัลต่างๆ จากการแข่งขันทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ ที่ปรากฏเชิงประจักษ์ เป็นเกียรติดำรงไว้ให้กับโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านวัลลภ สงวนนาม ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะที่ได้ร่วมติดตามและตรวจเยี่ยม รวมถึงให้กำลังใจโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ขอขอบพระคุณครับ